อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
พบกันอีกแล้วครับอาจารย์ครับดีใจที่ได้พบท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ก็มีข้าวหมูแดงมาฝากอาจารย์สองห่อครับวันนี้
โอ้ขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ อาจารย์ครับวันนี้มาถึงธาตุอยู่หนึ่งตัวที่ผมสงสัยแล้วก็เกษตรกรเนี่ยฝากมาถามเหมือนกัน
ครับ
ว่าอาจารย์เนี่ยสอนธาตุอาหารพืชเนี่ยมันมีสิบเจ็ดธาตุคราวที่แล้วสอนเรื่องเกลือแล้วก็โซเดียมเนี่ยโอเคไม่ใช่ละคราวนี้มาถึงอีกตัวหนึ่ง Si ซิลิคอนนะครับอาจารย์ ซิลิคอนเนี่ยนะครับอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ตามที่อาจารย์สอนแต่ทำไมนักวิชาการบางท่านอาจารย์แนะนำให้พ่นธาตุตัวนี้ด้วยครับอาจารย์เรียนเชิญท่านอาจารย์ช่วยสอนพวกเราให้เข้าใจนะครับว่าซิลิคอนมีบทบาทอย่างไรกับการเจริญเติบโตของพืชครับอาจารย์ครับ
ครับ ได้ ได้ครับได้เลยได้เลยครับ
ครับอาจารย์ครับ
ซิลิคอน นะสะกดว่า S I L I C O N
ครับ
นะครับ เป็นธาตุ เป็นตัวธาตุนะครับ ซิลิก้า นะเป็นตัวแร่
ครับ
นะซิลิก้าคือซิลิคอนออกไซด์นะ เอส ไอ โอ สอง
ครับ
นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าซิลิคอนเนี่ยเป็นเป็นธาตุตัวหนึ่งที่มีมากเป็นอันดับสองของโลกรองจากออกซิเจน
มีอยู่ในดินนี่แหละครับอาจารย์
ครับในในผิวดินในผิวโลกนี่นะครับ
โอ้ครับ
นะมากเป็นอันดับสองนะมีอยู่ในทุกแห่งทั้งในดินทั้งในหินหินหินทั้งหลายเนี่ยจะมีซิลิคอนเนี่ยเป็นส่วนประกอบทั้งหมดทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับทีนี้ในบรรดาธาตุอาหารที่จำเป็นทั้งหมด สิบเจ็ด ธาตุนะครับวันก่อนเราคุยเรื่องโซเดียมก็ไม่ได้เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นนะ
ครับ
ซิลิคอนก็ไม่ได้เป็นอาหารที่จำเป็นแต่ว่าในบางพืชเนี่ยเราจะพบค่อนข้างมากนะ
ครับ
คำว่าธาตุอาหารที่จำเป็นหมายความว่าพืชจะขาดไม่ได้
ครับ
ก็คือถ้าขาดเมื่อไหร่วงจรชีวิตของพืชตัวนั้นจะไม่สามารถบรรจบครบรอบได้
ครับ
แล้วก็จะแสดงอาการผิดปกติขึ้นมา
ครับ
สำหรับซิลิคอนเนี่ยไม่ได้เป็นเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นไม่มีก็ได้
ครับ
แต่ถ้ามีก็มีส่วนช่วยนะฮะมีส่วนช่วยในในตัวพืชได้อยู่หลายทางซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆว่าไป
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์
ในบางประเทศเนี่ยซิลิคอนเนี่ยจะพบกระจายอยู่แทบจะทั้งประเทศเลย
ครับ
อย่างออสเตรเลียเนี่ยนะทุ่งหญ้าทั้งหลายเนี่ยก็จะมีตัวซิลิคอนเนี่ยนะเป็นส่วนประกอบทั้งหมด อันนี้สำหรับในพืชเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะพบอยู่ในพืชตระกูลหญ้า นะ ในโดยเฉพาะ ทั้งในตัวเซลล์ในตัวผนังเซลล์
ครับ
ตั้งแต่ตัว primary wall secondary wall
ครับ
นะ โดยเฉพาะ ผนังเซลล์ของ epidermis
ครับ
ยังจำได้ไหมครับ epidermis epidermis คือเซลล์ผิว นะของ ใบ ของผลของเปลือกลำต้น
ครับ
นะครับ ไปช่วยเสริมสร้างความแกร่ง ให้กับผนังเซลล์ นะครับ ตัว พืชตระกูลหญ้าเนี่ย เราจะพบในทุกส่วนเลย
ครับ
นะรวมทั้งในส่วนของช่อดอก นะ ข้าวเนี่ยมีปริมาณซิลิก้าสูงมากในส่วนของเปลือกของตัว เปลือกเมล็ดก็คือตัวแกลบนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
นะ ในน้ำหนักแห้งเนี่ยมีซิลิก้านี่มากถึง สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยปกติแล้วจะอยู่ตามผนังเซลล์ในส่วนต่างๆเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ของน้ำของน้ำหนักแห้งนะครับ
ครับ
แต่ว่าใน ในแกลบเนี่ย ถ้ามาอบแห้งแล้วเนี่ยมีปริมาณสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ซิลิก้า ถ้าอยู่ในดิน จะอยู่ในรูปของกรดที่เราเรียกว่าเป็น silicic acid
ครับ
นะครับ silicic acid ก็เป็น เอส ไอ สาม
ครับ
นะแล้วก็ โอ สี่ นะครับ แต่ว่าการดูดการดูดของ การดูดซิลิ นะซิลิก้าของซิลิคอนของของตัวรากเนี่ย จะขึ้นไปตาม นะตามระบบท่อลำเลียงเนี่ยจะขึ้นไปในรูปของ silicic acid
ครับ
แต่ว่า ในในพืชจะสะสมอยู่ในรูปของซิลินะของซิลิก้า
ครับ
ก็คือ เอส ไอ โอ เอสไอ
ครับ
สาม และ เอส ไอ โอ สอง นะนะครับ มีพืชอยู่ชนิดหนึ่ง นะ ปกติพืชชั้นต่ำก็จะมีบ้างบางอย่าง
ครับ
อย่างตัวไดอะตอม นะที่เราเรียกไดอะตอมไมต์นะเรามาใช้ประโยชน์เยอะมากไดอะตอมไมต์มีลักษณะเหมือนกับเป็น เหมือนกับเป็นแป้งขาวๆนะ
ครับ
ไดอะตอมไมต์เนี่ยก็จะมีตัวนี้เยอะ สำหรับใน พืชอีกชนิดหนึ่ง นะ ที่เราเรียกว่าหญ้าหญ้าถอดปล้องนะครับ Equisetum นะ นะ Equisetum เนี่ยเป็นพืชที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างเฟิร์นกับพืชชั้นสูง นะมีท่อลำเลียง นะมีระบบท่อลำเลียง
ครับ
นะแต่ว่ายังแพร่พันธุ์ด้วยลักษณะสปอร์ก็คือก้ำกึ่ง
ครับครับ
นะครับ หญ้าถอดปล้องเคยเห็นไหมครับหญ้าถอดปล้อง นะ เดี๋ยวมาให้ดูนะ นะครับ นะครับในบ้านเรามีกระจายอยู่ในพื้นที่สูงหลายหลายแห่ง นะครับทั้งบนอินทนนท์นะครับ นะ ก็ ก็เป็น พืชชนิดอีกชนิดหนึ่งที่มี ซิลิก้าค่อนข้างสูงในส่วนของผนัง นะครับของผนังเซลล์
ครับ
นี้ ในตัวซิลิก้าเนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรกับต้นไม้ เยอะครับ มัน ไปเพิ่มเหมือนกับเป็นความทนทานหรือความต้านทานต่อศัตรูพืช
ครับ
นะ ทำให้ทนต่อโรค นะโดยเฉพาะกลุ่มพวกเชื้อราที่จะเจาะเข้าผนังเข้าผนังเซลล์ นะ ไป ทนแล้งเพราะว่าความแกร่งของผนังเซลล์มันดีขึ้นนะทำให้สูญเสียน้ำน้อยลง
ครับ
ดังนั้นเมื่อเมื่อสิ่งเหล่านี้มันลดลงผลผลิตมันเพิ่มขึ้นเพราะความเสียหายมันมันลดลง
ครับ
อ่ามันมันช่วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีก็ช่วยเพิ่มในส่วนตรงนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
ในตัวซิลิก้าเนี่ย เราพบอยู่ในส่วนประกอบของแร่ สารพัดชนิด นะแร่หลายๆชนิดเนี่ยเราก็เอามาใช้ประโยชน์
ครับ
นะในการเป็นวัสดุปลูกพืช หรือเอามาใช้ในอุตสาหกรรม นะอย่างซีโอไลท์ นะซีโอไลท์เนี่ยมีซิลิก้าอยู่ราวๆเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพอร์ไลท์ก็เหมือนกัน นะพวกนี้เป็นวัสดุปลูกปลูกพืชที่เรามาใช้ในรูปของ
อ๋อ
ไฮโดรโปนิกคือ มีความคงทนสลายตัวน้อยนะครับ
ที่อาจารย์เคยให้ทดลองอยู่ตัวหนึ่ง
นะไม่ว่าสลายตัว
vermiculite
แล้วก็ vermiculite ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวไมก้าก็เป็นอีกตัวแต่ไมก้าจะมีลักษณะเป็นแผ่น
ครับ
สมัยก่อนไมก้านี่จะมาเป็น เอ่อเป็นฉนวนกัน นะ กันไฟฟ้าแต่ว่าให้ความร้อนผ่านได้ในเตารีดเนี่ยจะมีแผ่นฉนวน
ครับ
ที่เป็นแผ่นไมก้าเนี่ยแหละครับ
ครับ
นะ คือสมัยก่อนถ้าถอดเตารีดดูนะชั้นล่างสุดก็จะเป็นเป็นเหล็กใช่ไหมครับเป็นเป็นสแตนเลส แต่จากสแตนเลสเข้าไปก็จะเป็นแผ่นไมก้าที่เป็นฉนวน
ครับ
นะครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะแร่ทั้งหมดเนี่ยจะมีซิลิก้าเป็นส่วนประกอบสูงมาก แร่ที่พบนะอยู่ในดินของซิลิก้า จะอยู่ใน เกือบทั้งหมดเลยหรือร้อยละเก้าสิบกว่าขึ้นไปเนี่ย จะอยู่ในรูปของ อลูมิเนียมซิลิเกต คืออยู่ร่วมกับ
ครับ
ตัวอลูมิเนียมคือเชื่อมติดกัน นะ
ครับ
มีแร่บางอย่างอย่างตัว vermiculite เนี่ยนะมันจะมีธาตุเหล็ก แล้วก็ตัวแมกนีเซียม มาร่วมแจมกับตัวซิลิก้า
อืม
ไก่ไก่ตัวอลูมิเนียมซิลิเกตด้วย
ครับ
นะก็เรียกว่าเป็นแมกนีเซียมไอออน นะอลูมิเนียมซิลิเกต นะครับ
อืม ครับ
นะครับงั้นในพวกเนี้ยเป็นวัสดุที่เอามาใช้ปลูกพืชบอกว่ามีลักษณะเบา
ครับ
มีความพรุน
ครับ
นะครับ
ครับ
นะช่วยเรื่องของการถ่ายเทอากาศช่วยเรื่องของการระบายน้ำขณะเดียวกันโครงสร้างยังช่วยสาช่วยในการเรื่องของเก็บปุ๋ยได้เป็นอย่างดีมาก
ครับ
นะครับก็เป็นวัสดุที่ใช้กันทั่วโลกนะโดยเฉพาะตัว ซีโอไลท์ เพอร์ไลท์ เวอร์มิคิวไลท์นะสำหรับในดิน
ครับ
นะครับ พวก กลุ่มพวก microorganism เนี่ย จะเป็นตัวช่วยสลาย นะช่วยสลายตัวซิลิก้าเนี่ยให้อยู่ในรูปของ silicic acid นะครับ
อาจารย์ microorganism คืออะไรครับเกษตรกรไม่เข้าใจ
ที่ ไมโครออร์แกนิซึมก็ก็คือ ก็คือจุลชีพทั้งหลาย
ครับ
นะครับพวกพวกจุลชีพทั้งหลาย
หมายถึงจุลินทรีย์ต่างๆอ๋อจุลินทรีย์ต่างๆครับอาจารย์
จุลินทรีย์ต่างๆทั้งหลาย
ช่วยย่อยสลายใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ครับช่วยสลายตัวซิลิก้าให้อยู่ในรูปของ
ครับ
silicic acid
ครับอาจารย์
นะครับ ใน อุตสาหกรรมของตัวซิลิก้าที่เรามาใช้กัน นะ เยอะมากๆอย่างเช่นเซรามิก
ครับ อืม
พวก porcelain
ครับ
นะครับพวกเนี้ยนะพวกเครื่องปั้นดินเผาทั้งหลายเนี่ยนะเป็น มีส่วนของซิลิก้าเป็นส่วนประกอบเกือบทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ อีก อีกอย่างหนึ่งอีกนะ หลายท่านอาจจะรู้จักซิลิโคนใช่ไหมครับ
อ๋อรู้จักอาจารย์ซิลิโคนครับ
ซิลิโคนนี่ก็เป็นโพลี
ใช่ด้วยอาจารย์
เป็นใช่ด้วยครับนะเป็นโพลิเมอร์ของ
โอ้เลยครับ โอ้
ของซิลิก้าเหมือนกันครับนะครับแต่ว่ามีอยู่ในฟอร์มที่คือเข้ามาแปรรูปนิดนึงแต่ว่าเป็นส่วนประกอบของของซิลิก้าเพราะฉะนั้นไอตัวซิลิคอนเนี่ยนะ
อ๋อครับอาจารย์ ครับ
เราใช้สารพัดเลย
ครับครับ
นะสารพัดอย่าง
ครับอาจารย์
รวมทั้งในพืชด้วยนะในพืชแล้วก็เป็นเป็นประโยชน์นะที่เราเอามานะเป็นตัวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยภูมิต้านทานดีกว่านะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ช่วยลดความความสูญเสีย
ครับ
ช่วยทนแล้งนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
แต่ว่าในปริมาณที่มันสูงมากเกินไปมันก็ไม่ค่อยดี
อืม
ที่ตอนแรกที่พูดถึงว่าใน ในทุ่งหญ้าของออสเตรเลียเนี่ย นะที่เขาเลี้ยงแกะเนี่ยมีซิลิก้าค่อนข้างสูงปรากฏว่าไปพบนิ่วในในไตของของแกะที่เลี้ยงในทุ่งหญ้าที่มีซิลิก้าสูงด้วยนะครับเพราะนั้นมันก็มีผลทางลบด้วยเหมือนกันนะครับนะครับแต่ว่าในในตัวพืชเนี่ยการการเพิ่มให้
อ๋อ ครับครับ อืม นี่ไงล่ะ ครับครับอาจารย์ครับ
นะมันจะได้ประโยชน์ในส่วนที่จะช่วยเพิ่มนะภูมิต้านทานช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์
อาอาจารย์เมื่อสิบกว่าปีก่อนพอเวลาอาจารย์สอนเรื่องเพอร์ไลท์กับ
นะครับ
vermiculite เนี่ยอาจารย์จะให้ความสำคัญแล้วมักจะพูดถึงดินภูเขาไฟเนี่ยอาจารย์
พวกนี้เป็นภูเขาไฟดินภูเขาไฟเกิดในส่วนใหญ่กันทั้งหมดเลยครับ
มันคือดินภูเขาไฟใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
อ๋อแล้วแสดงว่าทางแถบบ้านเราก็ก็มีไม่ใช่น้อยเหมือนกันใช่ไหม
มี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 ทั่วไปทั่วโลกไงอย่างที่บอกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของผิวโลกอ่ะ
อ๋อ
มีซิลิก้าเป็นส่วนประกอบอยู่
อ๋อครับครับอาจารย์ครับ
นะครับ นะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ในรูปของอลูมิเนียมซิลิเกต
ครับ
นะอยู่ร่วมกับ นะอลูมิเนียมนะครับ
ครับครับ
นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ มีเยอะมากแล้ว อุตสาหกรรมต่างๆ ของทั่วโลกก็ใช้อยู่นั้นในทางการเกษตรเนี่ย เรารู้จักกันมันไม่มากนักแต่ว่ามันมีบทบาทที่ช่วยเพิ่ม
ครับ
ภูมิ ภูมิต้านทาน
ครับ
นะช่วยเพิ่มความต้านทานให้ให้กับตัวเซลล์
ครับอาจารย์
นะครับ
ครับ
แม้ว่ามันไม่ใช่เป็นธาตุอาหารที่จำเป็น ขาดได้แต่ถ้าได้ถ้าเพิ่มได้มันก็มีผลประโยชน์
ครับ
นะ
ครับ
กับกับตัวพืชเองครับ
ครับ
ครับก็ตัวซิลิคอนก็จะมีประมาณขนาดนี้จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเยอะมากๆนะครับแต่ก็ไม่อยากลงลึกลงแต่ว่า
ครับ ครับ
วัสดุปลูกทั้งหลายที่เรามาใช้เนี่ยนะแต่บ้านเรายังใช้น้อยนะครับในส่วนของพวก vermiculite พวกเพอร์ไลท์แม้กระทั่งซีโอไลท์
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งกลุ่มพวกเนี้ย ถ้าราคามันไม่แพงมากนัก มันจะช่วย เรื่องของธุรกิจด้านของการปลูกพืชเนี่ยได้ค่อนข้างดีมาก
ครับ
นะครับ
ก็ผมมีสองสามคำถามครับอาจารย์
ครับเชิญครับอืม
อาจารย์ครับขออนุญาตถามให้เคลียร์นะครับ ในเมื่อตัวซิลิคอนเนี่ยมีบทบาท
ครับ
ในการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมาก พอๆกับธาตุอื่น แล้วก็มีในดินอยู่มาก ทำไมถึงไม่ถูกจัดเป็นธาตุอาหารตัวหนึ่งที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชครับ
ก็เป็นตัวเสริมไง
ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นไง
ครับ
พืชขาดได้ไม่เป็นไร
ครับ
นะครับ เพราะธาตุอาหารที่จำเป็นคือพืชขาดไม่ได้
ครับ
ถ้าขาดเมื่อไหร่จะมีอาการผิดปกติ แม้กระทั่งโมลิบดีนัมเห็นไหมครับถ้าขาดเมื่อไหร่ก็ หรือนิกเกิลเนี่ยที่ขาดเมื่อไหร่ก็แสดงอาการผิดปกติขึ้นมา
ครับ
นะวงจรชีวิตก็จะไม่ครบ
ครับ
นะแต่อันนี้ไม่มีไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้ามีก็เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ
คำถามที่สองครับอาจารย์ เกษตรกรบางรายเนี่ยไปซื้อตัวซิลิคอน ในรูปของเหลวเนี่ย มาพ่นให้กับไม้ผล หรือพืชต่างๆเนี่ย มันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่จะต้องนำซิลิคอนเหลวพ่นทางใบไหมครับอาจารย์
ต้องรู้ว่าอยู่ในรูปไหน
ครับ
เพราะว่า รากพืชจะดูดขึ้นไปในรูปของ salicylic acid ของซิลิซิก
อืม
acid
ครับครับ
นะครับ ในรูปของ ซิลิคอนออกไซด์เนี่ยหรือซิลิก้า พืชดูดซึมเข้าไม่ได้
อืมครับ
นะครับ
แล้วการซึมเข้าทางใบอะครับอาจารย์
การซึมเข้าทางใบก็ต้องอยู่ในรูปของ silicic acid
อ๋อ ก็ต้องอยู่ในรูปกรดแล้ว
ครับ
ครับอาจารย์ อืม
แต่แต่ฟอร์มที่สะสมที่พืชเอาไปใช้จะอยู่ในรูปของ ของของซิลิก้าของเป็น เป็นซิลิก้าออกไซด์
ครับ ครับ อย่างที่ เอ่ออาจารย์สอนมาในเรื่องที่มีซิลิคอนอยู่ในหญ้าเยอะ แล้วก็แกะแพะกินหญ้าเข้าไปแล้วเป็นนิ่วในต่างประเทศเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าเรา มีตัวซิลิคอนเนี่ยอยู่ในดินมากเนี่ยอาจารย์ แล้วพืชดูดซึมเข้าไปในรูปกรดเนี่ย แล้วสะสมไว้มากเนี่ย ตัวซิลิคอนเนี่ยถือว่าเป็นโลหะหนักที่จะส่งผล ต่อร่างกายไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่โลหะนะครับ
ไม่ใช่โลหะหนักอาจารย์
ไม่ครับมันเป็นแร่
เป็นแร่
นะครับในในโลกนี้ก็จะไม่ก็จะไม่มีแร่ ซิลิคอนบริสุทธิ์
ครับ
นะครับต้องต้องสกัดออกมา
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าพูดถึงในในคนเนี่ย ปริมาณที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยมันนิดเดียวไม่เหมือนกับ พวกสัตว์เคี้ยวเอื้องที่กินหญ้าทุกวัน
อ๋อครับ
นะครับและส่วนใหญ่มันอยู่ที่ ตัว ถ้าเป็นข้าวเนี่ยเราไม่ได้เราเราไม่ได้กินเปลือกข้าวนี่ครับ
ครับ
เราไม่ได้กินตัวข้าวเปลือกนะไอ้ตัวแกลบเนี่ย
ครับครับ
ก็เป็นส่วนส่วนที่มีเยอะแต่ว่า
อืมเราไม่ได้กินครับ
ในในตัวเมล็ดข้าวมันมันแทบไม่มีนะครับมีต่ำมากนะครับ
ก็ คนอื่นอาจจะไม่ส่งผลครับแต่ภรรยาผมนี่เกี่ยวหญ้าให้ผมกินทุกวันครับอาจารย์ <laughs> อาจจะเป็นอันตรายกับผมก็เลยอาจารย์
<laughs> ครับ ครับอืม
นะครับอาจารย์อาจารย์วันนี้ได้ความรู้แบบนิ่มๆกับซิลิคอนซิลิก้านะครับอาจารย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรเนี่ยไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว
อืม ครับ ครับ ครับ
คราวนี้ในครั้งต่อไปครับอาจารย์อีกตัวที่สำคัญธาตุไหนนะครับอาจารย์ที่
เออยังยังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นเป็นเป็นอลูมิเนียม
อาจารย์อยากจะบรรยาย อ๋อคืออลูมิเนียมใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับครับงั้นครั้งหน้าขออนุญาตเข้ามาบันทึกข้อมูลจากท่านอาจารย์เรื่องอลูมิเนียมนะครับอาจารย์ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ให้ความรู้กับพวกเราครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ดีครับ